Hello student, today Miss again. สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับ Teacher One อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ค่ะจะเป็นการขึ้นเนื้อหานะคะใน unit ใหม่นั่นเองใน Unit 4 นะคะที่มีชื่อว่า Occupation นะคะซึ่งแปลว่าอาชีพนั่นเอง ใน unit นี้ค่ะเด็กๆ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆ จะเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ให้เด็กๆ เปิดหนังสือเรียนเลยค่ะ ไปที่หน้า30ในหน้าที่ 30 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ อย่างที่ Teacher One นะคะ ได้บอกเด็กๆ ไปแล้วเมื่อต้นคลิปนะว่า วันนี้ค่ะเราจะขึ้นเนื้อหานะคะใน unit ใหม่นะคะ นั่นก็คือเนื้อหาใน Unit 4 นะคะที่มีชื่อว่า Occupations นะคะนะใน Part 1 เป็น part แรกนั่นเองค่ะเด็กๆ วันนี้ค่ะเด็กๆ เราจะเรียนเนื้อหานะคะใน Unit 4 Occupation กันนะคะ ตอนนี้เด็กๆ ก็คงจะ Open your book นะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 30 ในหน้าที่ 30 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆ เปิดไปแล้วค่ะ เด็กๆ จะเจอกับหัวข้อแรกนะคะ นั่นก็คือหัวข้อ Let's talk นะคะ ก็คือการมาพูดคุยกันเถอะนั่นเอง แต่ก่อนที่เด็กๆ เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ วันนี้ Teacher One มีวิดีโอนะคะมาให้เด็กๆดูกันก่อนค่ะ ถ้างั้นเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องราวใน Unit 4 Occupation กันก่อนค่ะ
Oh.
What's the matter? Is Scott okay? What's the matter, Scott?
I'm sick.
Oh no! That's too bad. Let's go and see the nurse.
Okay, thanks.
Here's the nurse. Scott is sick.
Come here, Scott. What's wrong?
I hope you feel better soon.
Thanks.
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้ดูวิดีโอเรื่องราวนะคะ ระหว่างเคทกับสกอตจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆ ได้ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นไงคะมันมีเหตุการณ์ที่ผิดปกติเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ ในเนื้อเรื่องอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเด็กๆ นะ ตอนนี้เด็กๆดูในหนังสือของเรานะคะใน topic A listen and say นั่นก็คือการฟังและก็การพูดนั่นเอง ในเนื้อเรื่องในคลิปวิดีโอนะคะที่เด็กๆได้ดูไปแล้วเนี่ย เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าสกอตใช่ไหมคะ เขาเหมือนกับมีอาการบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมคะ และเคทเขาก็เป็นไงคะเขาก็ไปเห็นเข้าใช่ไหมคะ เคทเขาก็เลยพูดว่า What's the matter, Scott นะคะ What's the matter, Scott นะคะ ซึ่งเป็นการถามใครคะ ถาม Scott นะคะว่าสกอตสกอตคุณเป็นอย่างไรบ้าง สกอตเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ What's the matter คำนี้เด็กๆ เป็นการถามอาการนะคะเด็กๆ ถ้าเราสังเกตเห็นอาการเพื่อนของเราเนี่ยไม่ค่อยดี เพื่อนของเราแบบ เมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะสดใส แต่ตอนเนี้ยเขารู้สึกแบบว่าน่าซึมน่าเศร้านะคะอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆ ถ้าเป็นการถามเกี่ยวกับอาการหรือความรู้สึกนะคะ เราจะใช้ What's the matter นั่นเองนะคะ ทีนี้สกอตตอบกลับว่าอะไรลูก สกอตนะคะเขาก็ตอบกลับว่า I'm sick I'm sick ใช่ไหมคะ สกอตในคลิปวิดีโอเขาก็จะทำเสียงแบบเอื่อยๆ แล้วก็บอกว่าอะไรคะ I'm sick ใช่ไหมคะ ก็คือฉันทำไมฉันป่วยนั่นเองนะคะ เคทเขาก็เลยอุทานด้วยความตกใจว่าอะไร Oh no, that's too bad ใช่ไหมคะ Oh no, that's too bad ก็เป็นยังไงคะเด็กๆ โอ้มันไม่ดีเลยใช่ไหมคะ That's too bad ใช่ไหมคะ โอ้ยมันไม่ดีเลย เป็นอาการที่เป็นไงคะ เคทเขาอุทานด้วยความที่ เป็นห่วงแล้วก็อยากจะปลอบใจเพื่อนนั่นเองนะคะ มันไม่ดีเลยอ่ะ มันแย่มากๆเลยนะคะ ทีนี้เคทเขาก็เลยพาสกอตใช่ไหมคะ ไปหาใคร ไปหา nurse นางพยาบาลนั่นเองนะคะ พร้อมกับพูดว่าอะไรคะ Here's the nurse นะคะ I hope you feel better soon นะคะ Here's the nurse. I hope you feel better soon นะคะ แปลว่าอะไร Here's the nurse อ่ะ นี่ไงนางพยาบาลนะคะ พาสกอตมาหานางพยาบาลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พูดว่า I hope you feel better soon นะคะ ประโยคนี้ค่ะเด็กๆ เป็นประโยคที่ใช้กล่าวนะคะ ให้กำลังใจนั่นเองว่าฉันหวังว่าคุณน่ะจะหายในเร็วๆนี้นะคะ เป็นการให้กำลังใจสกอตนั่นเอง สกอตเขาก็เลยตอบกลับว่า thanks นะคะ ซึ่งกล่าวว่าขอบคุณนั่นเองจากเนื้อเรื่องทั้งหมดค่ะเด็กๆสิ่งที่ต้องการจะสอนเด็กๆคืออะไร นั่นก็คือการถามโดยใช้ประโยคก็คือ What's the matter นะคะ แล้วอีกอันหนึ่งก็คือการกล่าวให้กำลังใจนั่นเองว่า I hope you feel better soon ฉันหวังว่าคุณเนี่ยจะหายอาการดีขึ้นในเร็วๆวันนั่นเอง แล้วก็คำว่า thanks ขอบคุณนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่ะ ทีนี้เราไปดูเนื้อเรื่องต่อค่ะใน topic B listen and sing นะคะ ก็คือการฟังและก็การร้องค่ะ มีเพลงมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะเด็กๆ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่า What's the matter นะคะ ก็คือเป็นประโยคคำถามที่เราเพิ่งเรียนไปนั่นแหละใช่ไหมคะ เกี่ยวกับอาการหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองอะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฟังเพลง What's the matter กันก่อนค่ะ
Page 31. C. Listen and sing. What's the matter?
What's the What's the matter? What's the matter? I am sick. What's the matter? Are you okay? I am sick today. Oh no!
โอเคนะคะ เด็กๆก็ได้ฟังเพลง What's the matter กันจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพลงนี้ค่อนข้างสั้นเลยใช่ไหมอ่ะเรามาดูเนื้อเพลงกันค่ะ เนื้อเพลงเขาร้องว่าอะไร What's the matter? What's the matter? What's the matter? I am sick ใช่ไหมคะอ่ะเขาเป็นประโยคคำถามใช่ไหมคะ What's the matter นะคะ คุณเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่านะคะอ่ะแล้วก็เขาบอกว่าอะไรคะ I am sick นะคะ ก็คือฉันทำไมคะ ฉันป่วยนะคะ แล้วก็ถามต่อ What's the matter คุณเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง Are you okay? คุณโอเคใช่ไหม คุณยังสบายดีอยู่ใช่ไหมนะคะ I am sick today. Oh no นะคะ I am sick เป็นไงคะเด็กๆ วันนี้ฉันป่วย Oh no ไม่นะ นั่นเองนะ เด็กๆ ไปฝึกร้องเพลงนี้กันได้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูอาการที่เขาให้มาเพิ่มเติมค่ะเด็กๆ เริ่มจากอาการแรกนะคะ อาการอะไรคะ hot นะคะ hot ก็คือเป็นไงคะ ร้อนตัวร้อน สังเกตจากการเอามือใช่ไหมคะ จับที่ไหน จับที่หน้าผากใช่ไหมคะ hot นะคะ ตัวร้อน ต่อมาค่ะ cold cold ก็คืออาการอะไรคะ หนาวตัวสั่นเลย ต่อไปค่ะ try try ก็คืออาการอะไรคะเด็กๆ เหนื่อยอ่อนเพลียอ่อนล้าใช่ไหมคะ และสุดท้ายก็ sad so sad เป็นไงคะเด็กๆ เศร้านั่นเองนะคะเด็กๆ อันนี้ก็เป็นอาการเพิ่มเติมนั่นเอง ทีนี้เราไปดูค่ะใน topic สุดท้ายนะคะ ใน topic C ค่ะ Say and ask what's the matter นะคะ ถ้าอยู่ที่โรงเรียนลูกเด็กๆจะต้องจับคู่ของเด็กๆนะคะ จับคู่เพื่อนนะคะ ในการที่จะสนทนาแล้วก็ถามอาการโดยใช้ what's the matter นะคะเด็กๆ แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนก็ไม่เป็นไร เราก็สามารถฝึกด้วยตนเองได้นั่นเองนะคะ โดยใช้ประโยค what's the matter นะคะ ตามด้วยชื่อคนที่เราอยากจะรู้ว่าเขาเป็นอะไร เขาเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่านะคะ เด็กๆอาจจะอยู่ที่บ้าน เด็กๆอาจจะเห็นคุณแม่ หรืออาจจะเห็นใครที่บ้านของเด็กๆใช่ไหมคะ เขาเหมือนกับมีปัญหาหรือเอ๊ะเขารู้สึกเหมือนจะป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็อาจจะใช้ประโยคคำถามเนี้ยในการถามได้เลยนะคะ โดยใช้ประโยคก็คือ what's the matter ตามด้วยชื่ออาจจะเป็น what's the matter mom what's the matter dad นะคะ หรือว่าใครก็ได้นะคะ และคนนั้นเขาก็จะตอบอาการกลับมาใช่ไหมคะว่า am ฉันป่วยเป็นอะไร I'm sick I'm hot I'm cold, I'm sad อะไรแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้เมื่อเขาบอกอาการมาแล้วเราก็ต้องเป็นไงคะ That's too bad. โอ้ มันไม่ดีเลย I hope you feel better soon. ฉันหวังว่าคุณจะหายในเร็วๆวันนี้นั่นเองนะคะ อาการของคุณจะดีขึ้นในเร็วๆวันนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆ ในเมื่อเพื่อนของเราป่วยเราก็ต้องอวยพรให้เขาหายในเร็วๆวันนั่นเองอ่ะทีนี้ถึงตาเด็กๆแล้วค่ะเด็กๆ ได้เวลาทำแบบฝึกหัด Workbook ในหน้าที่ 29 อ่ะเด็กๆหยิบ Workbook กันขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะ เด็กๆ ก็คงจะ Open Workbook นะคะ เล่มแบบฝึกหัดไปที่หน้า 29 ในหน้าที่ 29 กันแล้วใช่ไหมเอ่ย เมื่อเด็กๆ เปิดไปแล้วค่ะ เด็กๆ ก็จะเจอกับใน Unit 4 Occupations นะคะ ในหัวข้อ Let's Talk นั่นเองนะคะ ใน Topic A ค่ะ เขาให้เด็กๆ track ก็คือการตามรอยนั่นเอง ในข้อที่ 1 ค่ะ number 1 นะคะ เจนนี่เขาถามเคทใช่ไหมว่า What's the matter, Kate นะคะ เคทเธอเกิดอะไรขึ้นหรอ เคทเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ เคทเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เคทเขาก็เลยตอบกลับว่า I'm sick ใช่ไหมคะ ฉันป่วยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมตามรอยคำว่า I'm sick ให้เรียบร้อยนะ ต่อมาในข้อที่ 2 ค่ะเด็กๆ Oh no, that's too bad. I hope you feel better soon ใช่ไหมคะ Oh no ไม่นะ มันไม่ดีเลย ฉันหวังว่าคุณจะหายในเร็ววันนะคะ และเคทเขาก็เลยตอบกลับว่า thanks นั่นเองอ่ะการบ้านวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมเด็กๆ แค่ให้เด็กๆทำไมคะ ตามรอยด้วยกันแค่ 3 จุดเอง คือคำว่า I'm sick, I hope you feel better soon แล้วก็ thanks นั่นเอง เมื่อตามรอยเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งในอัลบั้มไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยนะคะ
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เนื้อหานะคะ เกี่ยวกับการถามอาการใช่ไหมคะ โดยใช้คำถามก็คือ What's the matter นะคะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้มีhomework การบ้านหนึ่งหน้านะคะ ในหน้าที่ 29 29 นั่นเอง เมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งในอัลบั้มไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ ยังไงหมั่นทบทวนคำศัพท์อย่างสม่ำเสมอนะคะ ให้ได้อย่างน้อยวันละ 3 คำนั่นเอง ยังไงผู้ปกครองท่านไหนนะคะ เด็กๆที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ vocabulary ใน Unit 1 ส่งในไลน์กลุ่มนะคะ ก็อย่าลืมส่งด้วยเพราะว่าตอนนี้นะคะ Teacher วันกำลังจะเช็คลายเซ็นนะคะ โอเคเด็กๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า goodbye, see you next time แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ